สวัสดีครับ ฟิล์มนะครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การลงทุนที่ดีที่สุดนั้นคือความรู้มันจริงหรือเปล่า เอาจริงถามว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือความรู้จริงไหมก็ สำหรับผมนะก็ มันคือเรื่องจริงนะครับในหลายๆอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนน่ะจริงๆมันมีประสบการณ์อยู่ในนั้นเสมอ ไม่ว่าคุณจะลงทุนเจ๊งหรือว่าจะอะไรยังไง มันได้ความรู้อะไรใหม่ๆว่าคุณเจ๊งเพราะอะไร คุณต้องทำยังไงมันถึงจะดีกว่านี้ ถูกต้องไหมครับ มันจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ แต่ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องแบบว่าเจ๊งไม่เจ๊งนะ เอาเป็นเรื่องแบบว่าเอาความรู้โดยตรงเลยกัน ถ้าคุณลงลงลงเงินเนี่ยไปเรียนเอาความรู้มา ผมบอกเลยว่ายังไงมันก็คุ้มเสมอ เพราะความรู้ถ้าคุณยังมีความรู้นั้นอยู่ในหัว มันต่อยอดให้คุณได้เสมอ อาทิเช่นแบบว่า เอาแบบ ผมเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยนะ ผมก็จะทำงานได้แต่งานทั่วไปที่แบบว่า ลูกจ้างเขา แบบ อะไรอะแบบว่า แบบงานทั่วไปอะที่แบบว่าคนอื่นสามารถทำได้อะที่คุณไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร แต่ถ้าคุณมีความรู้คุณเป็นช่าง คุณเป็นช่างซ่อมรถ คุณเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์ คุณเป็นช่างไฟ มันจะสามารถเพิ่มเงินเดือนให้คุณได้ มันต่อยอดให้คุณได้ ซ่อมรถถ้าคุณซ่อมเก่งมากๆ วันหนึ่งระยะวันเวลาผ่านไป คุณเก็บเงิน คุณ ดูแลอะไรเริ่มแบบว่าเข้าใจระบบของงานทั้งหมด แล้วคุณก็ทำงานเรื่องช่างเป็นวันหนึ่งคุณไปเปิดกิจการเป็นของตัวเอง ก็ได้ เนี่ยครับเรียกว่าลงทุนความรู้ คือมันไม่มีวันเสียหายอ่ะ เพราะว่ายังไง
สวัสดีครับ
ความ
Relax
เพราะว่ายังไงเอ่อความรู้ก็อยู่กับคุณเสมอ ผมมองว่ามันเป็น อะไรที่มันแบบว่า มันเป็นความรู้ที่โอเค นะครับ มันเป็นความรู้ที่มันแบบ อืม คือถ้าคุณไปลงทุนไอ้ที่เช่นคุณเอาเงินเนี่ยไปลงทุนแบบ ขายของใช่ไหมครับสมมตินะคุณลองขายของดู แล้วถ้าเกิดว่าขายไม่ได้เจ๊งแต่ความรู้คุณมีเท่าเดิมไงคุณจะไปหางานทำ คุณก็ได้เหมือนเดิม คุณก็หางานทำได้ในในแบบเดิมอ่ะก่อนหน้านี้คุณทำงานอะไรมาก่อนจะมาขายของคุณก็ทำได้แต่แบบนั้น นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นความรู้อ่ะมันมีค่าเสมอแหละผมอยากให้ทุกคนลงทุนกับเรื่องความรู้ไว้เยอะๆนะ ไม่ว่าจะเรื่องความรู้ในด้านไหนก็ตามความรู้ต่อยอดให้คุณได้เสมอ มันสามารถช่วยเพิ่มวงเงินเดือนของคุณน่ะได้ดีมากนะครับก็คือความรู้เนี่ยแหละ แค่ใบเซอร์สมมติคุณอยากเป็นเทรนเนอร์คุณ แต่คุณไม่มีความรู้เลย คุณเอาเงินไปลงทุนเรียน เอาใบ cert เป็น professional trainer อ่าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณพอถ้าคุณได้ใบ cert นั้นมา คุณอาจจะเริ่มรับ train ฟรีแลนซ์หรือว่าจะอะไรยังไง มันก็ช่วยหาเงินให้คุณได้ คุณพอนึกออกว่าไม่ว่าจะยังไงก็แต่ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณจะมีความรู้นี้ติดตัวตลอดไป เพราะว่าคุณเรียนรู้ได้ใบ cert มาแล้ว เว้นแต่ว่าวันหนึ่งคุณเรียนแล้วคุณจะลืมมันไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ลืม ไม่น่าจะลืมกันขนาดนั้นนะฮะ ก็เป็นตัวเลือกลงทุนที่ผมยังมองว่ายังไงก็คุ้มที่สุดเสมอ ก็คือความรู้ของคุณเนี่ยแหละ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านการเงินเหมือนพี่หนุ่มมันนี่โค้ชพี่หนุ่มมันนี่โค้ชเขาก็ลงทุนไปกับความรู้เรื่องเงินเนี่ยเยอะมากนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นหนี้สิบแปดล้านอย่างเงี้ย แต่เขาได้เรียนรู้จากนายธนาคารที่มาทวงหนี้เขา เขาลงทุนเขาเรียนรู้เขาสอบถามเขานู่นนี่นั่น จนรู้วิธี haircut รู้วิธีแบบเอ่อรีไฟแนนซ์ รู้วิธีอะไรแบบต่างๆนานา มันคือการศึกษาความรู้ของเขาแล้วเขานำไปช่วยเหลือคนอื่นได้ เนี่ยครับคือการลงทุนความรู้ไม่ว่ามันจะลงทุนด้วยเวลาลงทุนด้วยเงินหรืออะไรก็ตาม ถ้ามันได้ความรู้กลับมา มันเป็นการลงทุนที่คุ้มเสมอ โอเคครับ วันนี้ก็เรื่องก็จะพูดประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่าหากการลงทุนของคุณอ่ะ มันได้ความรู้กลับมา คุณไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเงินมากครับ มันได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ มันจะความรู้ตรงเนี้ย มันจะต่อยอดให้คุณได้ในอนาคตอย่างแน่นอน แต่คุณต้องรู้นะว่าจะนำมันไปใช้อะไร คุณต้องรู้ก่อนว่าความรู้เนี่ยมันช่วยอะไรคุณ แล้วคุณถ้าคุณแบบว่า ถ้าคุณเข้าใจเนื้อความรู้ที่คุณกำลังเรียนอยู่อะว่ามันต่อยอดให้คุณได้อะลงทุนไปเลยครับ ไม่ต้องกังวล มันได้กลับมาแน่นอน โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม